กเลยก็คือเปิดใจรับมัน
ครับ
อันดับแรกคือเราถ้าเราทำกินด้วยมือเราแล้วโดยที่ใช้ สารอาหารให้กับพืชโดยที่มันไม่มีเคมี
ครับ
ไม่มียา
ครับ
เราก็จะดีต่อสุขภาพเราก่อนให้เป็นกำลังใจได้แล้วอย่าท้อ
ครับ
บางทีมันปลูกครั้งหนึ่งมันอาจจะไม่สำเร็จหรอก
ครับ
2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้งทำไปเถอะครับ
ครับผม
ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมัน จะค่อยๆเพิ่มพูน วิชาให้กับเราเอง
ครับผม
อย่าไปท้อขออนุญาตแนะนำว่า
ครับ
ติดตามอาจารย์พจน์
ครับ
นะครับท่านเอาความรู้องค์ความรู้ดีๆ
ครับ
ซึ่ง น้อยคนที่จะทำเหมือนท่าน
ครับผม
นะครับ
สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจ้วดครับผมวันนี้จอยู่ที่ตำบลสัตหีบครับอำเภอสัตหีบ จังหวัด ชลบุรีครับผมวันนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมชมแปลงสวนของ พี่สุชาตินะครับ
มันทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
นั่นดูสิ ป้า
หลังจากใส่สารปรับปรุงดินแล้วมันทำไมเป็นอย่างนี้ดูยุทธ
โถ โอ้โห
มันมากอพันธุ์อะไรวะยุทธรู้ไหมไปหา นักพันธุศาสตร์ถามให้หน่อย ผมซื้อเม็ดพันธุ์มาจากเพจ
พี่น้องเลย เออ
คือเม็ดพันธุ์เนี่ยผมซื้อมาเนี่ยแปลว่า เขาบอกว่าเป็น Red Lady
ครับ
ผมก็ซื้อมาซื้อเม็ดพันธุ์แล้วผมก็เพาะเม็ด
อืม ครับ
แล้วผมก็ปลูกไปเนี่ยแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็เลยเอ๊ะมันไม่ตรงปกมั้ง
เออ
แต่ไม่เป็นไรก็
มันได้กินแล้วมันได้ลูกแล้ว
เดี๋ยว เรารอกินก่อน
ครับ
ถ้าอันไหนดีแล้วเก็บไว้
ไป
ประมาณนี้
ดูต่อมีอะไรบ้างให้พี่น้องได้ชมกัน
นี่แคร์กำลังโตแล้วดูเด็ด
เราจะชมไปด้วยกัน
ได้ไม่ถึงเดือนโตขนาดนี้
ได้แล้ว
เนี่ย
เห็นบอกมีฝรั่งขี้นกด้วย
นี่มา
ไปดูฝรั่งขี้นก นี่ฝรั่งขี้นก นะ ตอนแรกบอกว่าพี่บอกว่าลูกเท่านิ้วก้อยไม่ใช่เหรอ
แต่ก่อนลูกเล็ก แล้วพอได้เนี่ยสารปรับปรุงดินอัดเข้าไปเนี่ย มันโตแบบ เนี่ยดูดิฝรั่งกินนกอะไรมันโตอย่างเงี้ย มันมีเหลืองไหม
นกอะไรนกกระจอกเทศเปล่า
เดี๋ยวเก็บให้บ่าวยุทธกิน
ไหนมันได้หรือยัง
มันดี อยากจะให้เหลืองๆหน่อย
ให้เหลืองๆก่อนก็ได้
แล้วกินแล้วนุ่มแบบ
เนาะ
ให้มันนุ่มมีเหลืองไหม
ดูพี่น้องทำตะมูตะมิน่ารักใส่
ทำกลัวมัน
ห่อ
อันนี้จะแข็ง
แมลงวันทองอ๋อดีดฟังเสียงด้วย
ไหม เนี่ย
เป็นผู้ชำนาญ <laughs> มันดีดทุเรียนเลยนะ
บ่าวยุทธกินได้ไหมฟันดีเนาะ กินได้อันนี้กินได้เชื่อดิกินได้
จริงเปล่า
บ่าวยุทธกินได้ไม่ได้ไม่มีนั่น
ไหนดูดิ พี่น้องดูเดินเข้าสวนมีของกิน
ลองกัดดู
เยอะแยะเลยอันนี้ฝรั่งขี้นกนะ
ข้างใน ไส้เป็นยังไง
อืม อืม
ไส้เป็นไง
มานี่ไง
โอ้ยังไม่แก่ดี
อืม
ถ้าแก่มันจะแดง
แต่หวานอมเปรี้ยวอร่อย
ใช่หวานอมเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยว
ถ้าเหลืองกว่านี้หน่อยนะ
อืม
มันจะบ่าวยุทธกินแล้วจะแบบโอ้โหมันนุ่ม
นะ อืม
โอ้แสดงว่าลูกนั้นวิตามินซีสูง
สูงสูง
ลูกนี้เปล่าวะ
อืม
นี่ลูกนี้ ลูกนี้จะ
เออ
แต่วิตามินซีสูงมากแต่ลูกนั้นน่ะ
พอแล้วพอแล้ว
นี่ลูกนี้จะได้แดงเนี่ยตรงเนี้ย
อื ม
ชิมชิมชิม
โอ้โอ้เดี๋ยวดิ
ชิมก่อน
เสียดายมัน เสียดาย
ชิมก่อนอย่านี่ลูกเนี้ยเนี่ย
ตรงนี้แน่นอนพี่น้องดู
แดงแน่
เหลืองอัมพันธ์ เหลืองเดี๋ยวชิมให้ดู
เนื้อเหลืองเนื้อแดง
อืม พี่ชาติอันนี้อร่อยเลย
นิ่มไหมนิ่มไหมนิ่มไหม
เห็นไหมไม่ไง
นี่แหละ
อืม
อร่อยไหมล่ะ
อร่อย มีไหมพี่มีไหม
กิน ฮะ
มีไหม
ด
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
ูเอาดูเอาดูเอาดูเอา
มาแล้ว
เนี่ยตัดแล้วเดี๋ยวพอรอบหน้าค่ะได้กินไม่พอจริงอ่ะตอนเนี้ย ปลูกมาตั้งเป็นนานนานแล้ว
ดูดิ
จะทิ้งอยู่แล้วจะตัดทิ้งอยู่แล้ว
ออกลูก พี่น้องดูอร่อยมากเลยนะฝรั่ง เฮ้
มันหากินยากนะ
ใช่ฝรั่งขี้นกนี่
แล้วดูเดี๋ยวลูกมันอ่ะ
สายพันธุ์ ไม่ใช่น้อยๆนะพี่
ลูกมัน ผมว่ามันลูกใหญ่นะ
โอ้โห
ผมให้สารปรับปรุงดินซึ่งตรงนี้เบนนี้เป็นปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นหรอกเพราะว่ามันเป็นดินไม่ค่อยดีตรง
อ๋อตรงนี้เหรอที่พี่เล่าให้ฟังว่าปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นเลยนะ
โซนบนเนี่ยมันเป็นโซนที่มันดินมันแข็ง แต่ผมใส่สารปรับปรุงดินไปเยอะมันก็เลย ดินมันเปลี่ยนแปลงอ่ะ
พี่น้องชมกันไปยาวๆนะครับ
ทำไปเรื่อยๆอันนี้บวบ
ไปเรื่อยๆไป อันนี้ บวบ อะไรเนี่ยทำไมมันยาวจัง
เหลี่ยมเรานี่แหละ
โอ้ทำตะมุตะมีน่ารัก
แต่ว่า แต่เราอันนี้เหลี่ยมนะแต่ว่าอย่าเหลี่ยมจัดไม่ดี
อืมใช่
เนี่ยอันนี้เหลี่ยมกินอร่อยมากครับนุ่ม
ผัดอร่อยเนาะ
เนี่ยดอกเต็มไปหมดเลย
เนี่ยพี่น้องทำแค่นี้เนี่ยปลูกในกระถางนี่นะ
ตะกร้าเดียว <laughs> ตะกร้าเดียว
ดูนะพี่น้องนี่
ตะกร้าเดียวครับเนี่ย
ปลูกในตะกร้าเดียวนี่
เนี่ยดูดิดูเนี่ยมันก็มีให้กิน
กินตลอดเลย
ครับเนี่ยสารปรับปรุงดินหมูก็ใส่อย่างเงี้ย
ถ้าไปตลาดก็ซื้อหลายตังค์นะพี่สุชาติ
โอ้ย
อันนี้เพื่อสุขภาพมากเลยนะ
เนี่ย พี่ยุทธเดินเข้ามาในซุ้ม
โอ้เดินผมเพลินเดินเพลินเลยพี่นะ
เนี่ยเดินเข้ามาในซุ้ม
เดินเพลินเลย
เนี่ยพี่ยุทธ
ทำเป็นซุ้มน่ารัก
เนี่ย
นี่พี่น้องครับ
อันนี้แตงกวาก็ปลูกเล่นๆเผื่อได้กิน
นี่
เนี่ยมาก็บวบอยู่นี่แตงกวาก็ขึ้นมาเนี่ยพี่ยุทธนี่
ครับ นี่แตงกวาแค่นี้ก็ได้กินแล้ว
นี่แตงกวา เนี่ยแตงกวาหอมใบเตยเนี่ยพันนี้พันหอมใบ้เตยกินอร่อยดี
โอ
มันก็มีได้กินอ่ะพี่ยุทธเนี่ยอันนี้อะไร
ดูพี่น้องครับนี่ถั่ว
เนี่ย
นะ
มีเพี้ยไหมนี่พี่ยุทธ
ไม่เห็นเลยพี่ชาติ
นี่ รอบนี้มันเพิ่งเก็บไปต้องเป็นได้สัก
ไม่มีนะ
2-3 โลแล้วมั้ง
เป็น
นี่มารุ่นใหม่ละเริ่มรุ่นใหม่เนี่ยรุ่นใหม่มาแล้วพี่ยุทธ
ที่เป็นการถ่ายคลิปที่อร่อยมากเลย
<laughs> นี่ดอกมาอีกแล้ว วันนั้นที่ส่งรูปให้ส่งใบที่มันไม่สวยเนี่ยไปเนี่ย
นี่
อาจารย์บอกให้เปลี่ยนมาฉีดน้ำหมักเพราะจากหลังจากฉีดน้ำหมักมันเป็นอย่างนี้แหละ
นี่
จากที่ใบมันหนักปุ๋ยไป
บางทีถ้าเกิดให้เขากินทางดินน่ะ กว่าเขาจะสังเคราะห์แสงกว่าเขาจะนำไปใช้ได้มันใช้เวลาช้าเอาแบบนี้เลยคือ
ช้าใช่ไหมครับ เนี่ยพอฉีดน้ำหมักเข้าไปเนี่ย
ครับ
มันเห็นเลยใบเปลี่ยนเลยครับ
เปลี่ยนเลยพี่น้อง
ใบชุดใหม่มานี่สวยเลยนี่
นี่ นั่น
เนี่ยแล้วดูดิมันเป็นดอกมาเนี่ยมัน
เริ่มมา ลูกเริ่มมาแล้ว
มีดอกดูดิดูเป็นฝัก
โอ้โห
ปลูกสเปซสปาอย่างเนี้ย
เนี่ย ขนาดสเปซสปานะยังมีหมดเลย
โอ้ พอได้กินอยู่
ทั้งบวบทั้งถั่วพันกันอ้วรั่ว
เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย
งามอยู่ด้วยกันเลย นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น
นี่กระเจี๊ยบเขียว
กระเจี๊ยบเขียวพี่น้องดู
อันนี้ก็สุขภาพเกี่ยวกับ
เนี่ย
พวกโปรไบโอติก
นี่ดูสิ
เนี่ยโปรไบโอติกการขับถ่ายดี
นะ
กินเข้าไปอันนี้จะเก็บเป็น
ดูทางด้านคุณค่าโภชนาการด้วยอันนี้เป็นพันอ๋อมีพันต่อพันด้วยนุ่น
นี่เก็บเป็นพันละ เนี่ยเก็บพันไว้
ครับ
หนึ่งฝักก็ได้เป็นร้อยๆเม็ดละ
ดูพี่น้องนี่ ใส่กระถางนะพี่น้องไม่ได้ลงดินนะ
ตะกร้านะครับตะกร้า
นั่นน่ะในตะกร้านั่นน่ะกระถางตะกร้านั่นน่ะ
ตะกร้านี้มีกี่ต้นนะพี่
ดูสิ
ตะกร้านี้มี ตะกร้านี้ 3-4 ต้น
แค่นี้ก็ได้กิน
เนี่ยดูมัน นี่ขนาดอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูสังเกตต้นเนี่ยมันแสดงว่ามันสมบูรณ์แล้วเนี่ย
ครับ อันนี้มีกี่ตะกร้า
ดูลำ ถ้าถั่ว2 ตะกร้าครับอันนู้น3 ต้น
2 4 5ตะกร้า
อันนู้นบวบตะกร้าเดียว
มีทุกอย่างเลย
ปลูกอย่างเงี้ย
ไป เดินไปดูอีก
ไปดูฟักทอง
ที่ลงดินก็มี
ลองดูนี่ก็อันนี้เหมือนไวรัสจะลง
ฟักทอง
อันนี้พัน น่าจะถุงทองแหละ
ครับ
อันนี้ไม่ค่อย
ไม่ค่อยดูแลเขา
ไม่สำเร็จ
อ๋อ
คือมันไม่มีอะไร ผมคิดอยู่เสมอนะมันไม่มีอะไรที่จะ 100% หรอก เหมือนเราอะคนเรามันก็ต้องเจ็บป่วยบ้าง
ครับ
มองให้มันเป็นธรรมชาติแบบคนเรามันก็มีความเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ เหมือนอาจารย์ว่าแหละ
เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์โลกนี้
ใช่ครับ อาจารย์บอกว่ามันไม่มีอะไร 100% เดี๋ยวมันจะเป็นการโกหกกัน
พืชก็เหมือนกันอ่ะ ใช่พืชก็เหมือนกัน
อันนี้เป็นลำไย
ลำไยก็รอดูว่าปี
เริ่มใบมาแล้ว
ใบ สมบูรณ์แล้ว
นู่นพี่น้องดูฝั่งนู้นนะผักสวนครัวเต็มเลยนู่น
ครับอันนั้นหม่อนกำลังเป็นลูก
สวน พี่สะอาดมากเลยเนาะพี่สุชาติ
ครับผมก็พยายามตัดหญ้าหลังจากเราใช้สารปรับปรุงดินเนี่ยหญ้าก็ขึ้นดี
ครับ
หญ้ามันก็กินอาหารดี
ครับ
เราก็ตัดปุ๊บหญ้าตอนนั้นมันก็เก็บสารอาหารดีๆมันก็กระจายเป็นปุ๋ยอยู่ในนี้ แล้ว
แล้วยิ่งได้สารจุลินทรีย์เข้าไปยิ่งเร่งในการช่วยย่อยสลายเพิ่มมากขึ้น
ครับ ใช่ครับ ครับ
อ๋อแล้วนี่
เนี่ยกกไอ้นี่ฟักทองถุงทอง
ทำง่ายๆ
ไอ้นี่ก็
อ๋อ
อยู่ว่างๆก็เอาเชือกมาผูก ออกหลักเนี่ยเป็นลูกแล้ว
นี่
นี่
อันนี้ไม่เราไม่ต้องผสมเกสรให้เขาใช่ไหม
ก็ดูดินี่
อ๋อล่อมพึ่งล่อมมาแล้วนี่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 
ดอกไม้มันล่อผึ้งเนี่ย เนี่ยพี่ก็มาเนี่ยพี่ก็มาเนี่ย พี่ผึ้งก็มาแล้วเนี่ย
อ๋อนี่พี่น้อง
พี่ผึ้งก็มาทุกเช้า
ครับ
มาทุกวันอ่ะ
หนุนเต็มเลยพี่ชาติ
เนี่ย นี่คือให้ธรรมชาติมันทำงาน
อืม
โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยซึ่งปกติแล้วคนทำฟักทองเนี่ยต้องตื่นแต่เช้ามืด
ครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับมาจิ้ม
ครับ มาจิ้ม
มาจิ้มมาจ้ำอะไรเขาเนี่ย
แต่นี่คืออาศัยนี่อาศัยตัวนี้
นี่เนี่ย
นี่พี่น้องครับนะ
นี่คือธรรมชาติเขา
นี่ดูโอ้เต็มเลยนี่นี่นี่
ครับ
อ๋ออันนี้พันธุ์อะไรนะพี่
อันนี้ถุงทอง
รสชาติ
ถุงทองก็จะแข็งกว่า butternut หน่อย
ครับ
butternut นี่จะ creamy
อันนี้พี่น้องครับอันนี้พี่สุชาติเขาปลูก ปล่อยไปตามธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ไม่ได้หวังค้าขาย
ไม่ได้ค้าขาย
มีแต่แบ่งปัน
ครับ
ได้อยู่ได้กินแล้วก็มีการแบ่งปัน
ขายไม่เป็น
<laughs> อย่างมายุทธมาแต่ละทีพี่น้องหอบกลับบ้านนะแล้วเนี่ยดูดิปล่อยให้ลูกเต็มเลย
เนี่ย ครับ
ถ้าเกิดว่า
เนี่ย หลังจากมันติดผลใช่ไหมพิยุทธก็อีก30
นี่ครับ
วันก็ได้กินแล้ว ผมก็จะจดไว้ mark ไว้
มันเป็นความสุขนะพี่ที่เราได้ทำกับมือและเราได้กินในสิ่งที่เราทำนะ
ครับ นั่นครับ
มีความสุขเนาะ ไปตรงไหนอีก
นะครับ
วนมาทางด้านนี้นะครับนี่พื้นที่2
มาทางนี้
งานนะเนี่ยพี่
สองงานกว่า
เราเดินยังไม่หมดเลยนะ
วันวันหนึ่งก็เดินอยู่ในนี้ก็เพลินแล้ว นั่นกล้วยได้เครือหนึ่ง
หนนกล้วย
เนี่ยหม่อนเดี๋ยวอีกหน่อยก็แดงแล้วเนี่ยหม่อนกำลังเป็นลูกมันเนี่ย
อันนี้พันธุ์
หม่อนพื้นบ้านอ่ะ
พื้นบ้านเราเนี่ยนะ
พื้นบ้านเราไม่ได้พันธุ์ดีหรอกแต่ว่า มันก็ได้กินอ่ะ
แต่จะมองเห็นว่าทุกต้นเนี่ยกินได้กินเท่ากันหมดเลยได้กินเหมือนกันหมดเลย
ครับให้หมดเนี่ย
ฟอสโฟสารบำรุงดินได้หมดเลย
ให้หมดเลย
นี่
ให้หมดเลยเนี่ยไม่รู้แล้วก็เดี๋ยวต้อง ผมว่าเดี๋ยวจะอัดน้ำตรงนี้เยอะๆให้ดินมันนิ่มแล้วผมจะดึงมะละกอตัวเนี้ย
ครับ โน้มมันออกมา
โน้มบังคับมาเดี๋ยวตอกหลัก
อ๋อ ครับ
ต่อสมอบกดึงมันเองเข้ามา
ดึงเลย
ทำดินให้นิ่มก่อน
ครับ
นะ
ก็ปรุงดินก่อนเลี้ยงดินให้ดีเลี้ยงพืชในขนาดพื้นที่2
ใช่
งานเนี่ยดินยังไม่เหมือนกันเลยเนาะ
ครับ เนี่ยไม่ได้เหมือนกันนะครับ ใส่ไปใส่ให้ทั่วเลยใส่ให้มัน
ตะไคร้มะละกออะโวคาโด
โอ้โห
คือพวกนี้มันเป็นพืชระยะสั้นเดี๋ยวอะโวคาโดก็จะได้ผล
อันนู้นก็อันนู้นใช่แล้วก็แก้วมังกร
นุ่นแก้วมังกรหนุนพี่น้องเต็มเลยกำแพงก็ได้กิน
มะเขือพวงต้นเดียวก็กินไม่ไหวแล้วนะ
นั่น โน
เนี่ยพริกอยู่ใต้มะม่วง
มีทุกอย่างเลยครับ ไปทางไหนต่อพี่ไปทางนี้ไป
ทางนี้
ระบบน้ำนี่คือสปริงเกอร์นี่
เล็ก
เล็กๆน้อยๆทำแบบมีความสุข
ๆครับ
นี่น้องดู
เดินออกกำลังกาย
มะม่วงข้างล่างเป็นพริก
ดูพริกเนี่ย
ดูพริกดีครับเต็มเลยนี่
พี่ยุทธต้องดูตรงนี้เนี่ยแสงมันดีเนี่ย
ไหน
ดูมันขึ้น
ปาดโถดู
เวลาเราฉีดน้ำหมักมันก็ได้กินด้วย
พี่เขาบอกว่าในการกินพริกนี่กินตรงกลางนะมันจะไม่เผ็ด
เหรอ
จริงจริงเราชิมไหม
คือมันเผ็ดที่เม็ด
ใช่ไหม
เขาเรียกสารอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ละ
นี่ดูดิ ดกมากเลยจนไม่มีเวลาเก็บ
โอ้ก็ให้ใครมาก็เขาเก็บกลับบ้านก็ให้เขาเก็บไป
ปลูกแบบมีความสุขปลูกเอาความสุข
ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลย <laughs> ปล่อยมันเลย
ดูพี่น้องพริกก็ใส่ฟอสโฟนั่นน่ะ
ใส่หมดอ่ะ เนี่ยมะกอ
เนี่ย ความสุขในการปลูก
ฟอสโฟก็ใส่ อันนี้คือความจริงอะโคกเนี้ยมันเป็นจุดเนี้ยตอนเขาสร้างบ้านเราตรงนี้มันเป็นที่พักคนงาน
ครับ
แต่ตรงนี้ก็เป็นเหมือนห้องน้ำห้องส้วมซึ่งเป็นหินทั้งนั้นเลยหินเป็นอะไรหมดเลย
อืม ครับ
ก็พยายามสู้กับมันอยู่แต่ว่ามันก็โตนะ ก็
อ๋อ
แล้วทำหลุมให้มันมีหลายหลาย
ใช่ครับ
แล้วใส่สารปรับปรุงดินเข้าไปให้มันพัฒนาดิน
อัดเข้าไป
ให้มันพัฒนาดิน
อ๋อ
เนี่ย
ดู
ผักชีไหมเคี้ยวผักชี
ผักชี นี่พี่น้องผักชีก็มีนี่
ผักชี ค่ะ
มะนาวอยู่ในวงบ่อ
อันนั้นเลมอนนะ
อ๋อเลมอนเหรอพี่
เลมอนฮาวาย
ฮาวายอ๋อนี่มีเป้ายชื่ออยู่ดูเขากำลังแตกยอด นะครับ
เลมอน
อันนี้เป็นผักชี
ผักชี ผักชี
จีน
ผักชีผักชีเราเนี่ยผักชีหอม
เอาเหรอ
อันนี้ขา
อันนี้เป็นข่า
เหลืองหอมมาก
หอม หันมาด้านซ้ายก็จะเป็น
นี่อันนี้เลมอน
หันมาด้านซ้ายนี่ก็เป็นขนุน
ขนุนอันนี้
อันนี้พันธุ์
แดงอะไรนะ
แดงสุริยา
แดงสุริยา
แดงสุริยาลงมาข้างล่างก็มีมะเขือให้กินอีก อู
มะเขือพันธุ์นี้อร่อย้มากพิยุทธ์มันพอดีไม่รู้มีลูกเปล่า
แน่นอนพี่น้อง
ถ้ากินแล้วจะติดใจอร่อยมาก
มะเขือคางคก
อร่อยมาก
นะนี่
อร่อยมาก
ดู
กรอบนุ่มมากพอใส่ผมไม่รู้นะเป็นเพราะสารปรับปรุงเปล่าว่า ที่การกินติดใจเลย
นั่นน่ะสิอันนี้อะไรพี่ทำไมรูปเป็นอย่างนี้
อิลักกี้
เฮ้
ไอ้อะไรนะยูเรกา เลมอน
มะนาวเหรอเอาเหรอเอาไปทำอะไรกิน
เลมอน เลมอนยู
ใส่ต้มส้มตำอย่างนี้เหรอ หรือว่ากินสดๆ
โอ้ยเขาทำประกอบอาหารทำน้ำเลมอนทำอะไร
โอ้
ดูมันดกนะ
ดู ดกเต็มเลยครับ พี่น้องเอ้ย
เนี่ย
อยากให้พี่น้องมาเบิ่งเลยพูดนะ
ต้องค้ำไม่ค้ำไม่ได้นะ
เบิ่งที่ล่ะ
เนี่ย ฟอสโฟก็โปกเข้าไป
นู้นฟอสโฟปดอัดเข้าไป
ที่โคน
ออกมาเต็มเลย
มาเนี่ยดูผักปัง
ห่างกันมานิดนึง
ดูปัง
หนึ่งกับหนึ่งศอกผักปัง
ผัก ปังบ้านบ่าวยศเป็นยังไงบ้าง
ผมได้พันไปจากนี้ไปกำลังงามเลยพี่ไม่กล้ากินอยากให้เขาขึ้นมาสวยก่อน
ดู ดิดูดิ
ดูยอดอวบโอ้โห
ดูดิว่าดูมันเนี่ยมันได้
เอานิ้วเทียบกัน
ดู <laughs> มันได้สารปรับปรุงดินไปเนี่ยดูดิดูดิ
นิ้วชี้ ป๊าดพี่น้อง
ดูดิ
ดูยอดเขา
ดูดิ เนี่ย ปลูก
โอ้โห
อยู่ในเนี่ยมีแค่ปลูกไว้เริ่มต้นปลูกไว้3กิ่ง
ครับนู่นน่ะยอดแตกไปถึงนู่นพี่น้อง
เยอะแยะหมดเลย
นี่
<laughs>
อยากกินอะไรนี่เดินเข้ามาในสวนนี้ได้กินหมดเลย
ได้กิน
ขยับมานิดนึงก็จะเป็น
อันนี้มะนาว
มะนาวพี่น้องดู
อีก ซึ่ง ความจริงมะนาวในวงบ่อเนี่ยมันมีข้อจำกัดนะ
ใช่ใช่ครับพี่
ข้อจำกัดเนื่องจากว่ารากบ้านเขาแคบ
อันนี้พี่เปิดหรือว่าพี่ปิด
ปิดด้วยนะครับเนี่ยมีฝาด้วยนะครับ
ปิดเห็นไหมพี่น้องปิดมีฝาด้วย
เนี่ยมีฝาด้วยแต่เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคืออาหารพืชที่อย่าได้ขาด
ใช่ครับ
เพราะบ้านเขาแคบ
ครับ
บ้านเขาแคบเพราะนั้นอย่าขี้เหนียว
นะ เหมือนเราแหละ
อย่าขี้เหนียว
นี่ขนาดเขาออกลูกพี่น้องเขายังแตกยอดอีกเลย
ดูดิเต็มไปหมดเลยเนี่ยใส่เข้าไป
เต็มเลยดู ป๊าด
<laughs> มา
รุ่นนี้ยังไม่ได้เก็บยังหล่นอีกนู่นนะพี่น้องดูลูกเขาเท่ากำปั้นน่ะ
เออ มัน มาเรื่อยแหละ
นั่นน่ะ แล้วก็อันนี้ก็ยังออกอีกดู
มาเรื่อยๆ
ออกเป็นพวงเลยเหมือนลำไยเลยนี่
ครับ
แล้วฝั่งซ้ายก็จะเป็นอันนี้พันธุ์อะไรนี่พี่
เหมือนเดิมไอ้แดงสุริยา
แดงสุริยา รสชาติอร่อยนะแดงสุริยา
สุริยาอร่อย
ผมชอบเลยแหละ
กำลังติดลูกแล้ว
กำลังมาแล้ว นะครับ
รู้สึกลูกจะมาแล้วล่ะ ก็พอลูกมาปุ๊บก็ใส่ไอ้นี่เข้าไป
ยอดเขาก็อร่อยนะพี่
เหรอกินเป็นเหรอ
กินเมี่ยงกับเมี่ยงไง
เหรอผมกินไม่เป็นนะ
ภาษาคนอีสานหน่อยตำ
โอ้ยผมเป็นคน
ปลาร้า
กรุงเทพ
โอเค
อ้าวประยุทธ์ไม่ได้คนกรุงเทพเหรอ
ฮะผมคนกทม กลางทุ่งมหาสารคาม
กลางทุ่งมหาสารคาม
<laughs> ทันผมด้วย
<laughs>
โอ้เดินมาตรงนี้ก็จะมีดอกไม้สวยๆงามๆนี่
เวลาทำสวนเราก็นั่งพักผ่อนได้ประยุทธ์เนี่ย
ทำสวนไพ่นี่พี่น้องดู
ดูลมเย็นๆนะลมทะเลมา
มีดอกไม้ลมเย็นโอ้ ลมทะเลตีขึ้นมาเนี่ยพี่น้องมีความสุข
นี่ครับทางด้านนู้นทะเล แล้วก็ลมทะเลมันก็วิ่งมานี่
มาถึงตรงนี้เนี่ยที่ผมอยากได้พันธุ์นะพี่
นี
นี่ ของดีของดี
นี่คือ
โอ้ลูกนั้นพี่มะเดื่อลูกเป้งๆเลย
มะเดื่อ ลูกนี้ เดี๋ยวต้องห่อแล้ว
นั่นน่ะลูกใหญ่เลยพี่ชาติดูลูกใหญ่มากเลยเดี๋ยวให้พี่น้องดูเอา
นี่ลูกนี้นี่ยุทธต้องกินนี่ ดูนะ
พี่น้องดูนะครับ
นี่
โอ้โห
เรายุทธต้องชิม โอ้นิ่มแล้ว
นี่ นิ่มแล้วเหรอ
นิ่มนี่หวานหวานเจี๊ยบเลยอย่างงี้
นี่ นี่ตร
อันนี้เรา
งหัวพี่ด้วยนึงเดี๋ยวเราจะบีเอ้ยไม่บีเขาเรียกว่าแบะเอ้ย
ไหน ไหน
บีให้พี่น้องเบิ้ง
เปิดให้ดูใช่ไหม
เปิดให้ดู
โอ้พูดภาษาอังกฤษเนาะ
นี่นะที่ดีนะที่ผมจบออกฟอร์ด
นี่ นี่ดูดิ
แต่แม่ไม่มีเงินส่งเนี่ยก็เลยไปจบออกเหล็ก
ออกเหล็ก
เอาบีไปเนี่ยบี
บี ฮะ
บีภาษาอังกฤษมันเป็นกริยาช่องที่4พี่
คือฉีกใช่ไหม
ใช่
โอ้
<laughs> ฉีกในกริยาช่องที่3ถ้าบีนี่ช่องที่4โอ้โห
เนื้อฉ่ำเลย อันนี้คือพันธุ์อีลักกี้
อีลักกี้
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 นี่
นี่อ๋อนี่
อ่านออกบอลเนี่ยจบออกฟอร์ดมาเนี่ยอ่านได้ไหม
จบออกฟอร์ดนะพี่น้องนะ
อีลักกี้
อีลักกี้
อีลักกี้ฟิก
โอ้โห
ภาษาไทยอยู่นี่
ก็ว่าอยู่ โอ้นี่พี่น้องนะ
ฉ่ำเลยอันนี้คือฉ่ำ
เราจะ มาทานด้วยกันอย่าง อร่อยอร่อยนะ
คือสาเหตุที่ บางคนบอกเอ๊ะทำไมใช้นี่ห่อหวานไหม
หวานไม่ได้หวาน
คือมะเดื่อฝรั่งเนี่ยที่ความรู้มาก็คือว่า
ครับ
ถ้าเราเก็บออกจาก ขั้วปุ๊บ ความหวานมันจะหยุดตรงนั้นเลย
เหรอ เออใช่ใช่
คือถ้าเก็บมัน 100% มันก็คือหวาน 100% แต่ถ้าเก็บอันนี้อาจจะ 80%
อืม
มันยังอาจจะไม่ฉ่ำมาก
ยังไม่ฉ่ำมาก
ต้องกินดูแต่ต้องลองบีดูดิว่าเนื้อเป็นไง
ต้องบี ถ้าบีอันนี้
โอ้ก็ถือว่าหวาน นะเรายุทธต้องชิม
บีนี้กริยาช่องที่หนึ่งแต่ถ้าเกิดกริยาช่องที่สามต้องบี
บีอ๋ออันนี้คือช่อง3
บี ใช่ช่องสาม
แล้วถ้าเคยไปช่อง9ไหม
ฮะช่องเก้าผลรับยาแล้ว
หรือว่า อ๋อ อันนี้คืออย่างเงี้ย
แล้วพี่เดี๋ยวเราตั้งคณะกันได้นะ
<laughs> ตั้งคณะอันนี้เราต้องห่อ
อันนี้ห่อยัง
เราต้องห่อ
สมมุติจะห่อเนี่ยพี่น้อง
เราก็ใส่ไอ้นี่เข้าไปความจริงนี่คือตุ้มตอนต้นไม้นะครับ
ครับ
วันนี้ผมก็พลิกแพลงเอามาเพื่อป้องกันนก
เป็นความสุขของผู้กองสุชาตินะพี่น้องดูนี่
เนี่ยอันนี้ก็คือป้องกันนกไม่งั้น
ป้องกันนก
นกมันกินอะไรอร่อยเลยนะ
แต่ถ้าเกิดผมว่าสู้ผมไม่ได้หรอกอร่อยในการกินนะ
<laughs>
<laughs> ผมว่าอร่อยกว่า
เนี่ยต้องห่ออะไรไหม
นี่ห่อแบบนี้
เนี่ย
มันเป็นกิจกรรมที่เพลินนะพี่ถ้าเกิดวันหนึ่งเรามีกิจกรรมของครอบครัวลูกเต้าลูกหลานมาให้เขาได้เรียนรู้นะพี่ชาติว่ามีอะไรบ้างในตรงนี้
เพลินเนี่ย ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
พันธุ์อะไรอย่างเงี้ย นะ
เนี่ยโอ้ยลูกนี้สุกแล้ว
บางที ไหน
บิ
ไม่บีแล้วไม่บีแล้ว
คืออะไร
บี
บิ
นี่ช่องที่สี่
ต้องสี่นี่คือ
โอ้นี่กำลังแตกเลย
ถ้าแตกนี่แดงว่าฉ่ำแล้ว
อันนี้คือฉ่ำแล้วใช่ไหม
อันนี้ฉ่ำลูกนี้จะหวานน้อยกว่าลูกนี้
หวานหวานทุกลูกแหละ
ยังหวานเหรอโอ้โห
พอแล้ว พอแล้วผมไม่ชิมแล้วแต่ว่าห่อ
เนี่ย เดี๋ยวห่อกลับบ้านแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวจะเก็บให้บ่าว เดี๋ยวต้องหาตะกร้ามาใส่
พอแล้วพี่
ฮะไม่มาเอาไปเถอะเพราะว่า พี่เก็บวันละ30 ลูกอะ
พอแล้วพี่เนี่ยนู่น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 
<laughs> เออเนี่ยมะ มันคณะอะไรวะเนี่ย
อะไรเดียว
เดี๋ยวไอ้นั่นมันต้องชวนแล้วไอ้อะไรวะ อันนี้ต้องห่อละ
พี่จ้ามันสุกเต็มเลยอ่ะ
ใช่ก็จะเก็บตอนเย็น คือกิจวัตรประจำวันคือตอนเย็นเนี่ยผมจะมาเก็บ
เหรอ
ตอนเย็นเนี่ยมันจะเริ่มแก่จัดแล้ว ก็จะมาห่อไอ้ลูกที่มันเริ่มแดงๆอ่ะ
เราก็จะมาให้ความใส่ใจเวลาเรามาเดินที่จะห่อเราก็ต้องดูว่าลูกไหนมันแดง
ตอนเย็นๆ ตอนเย็นๆเนี่ยต่อสุก
ลูกนั้นยิ่งโตยิ่งเบ้อเร่อเลยพี่
ยิ่งใหญ่ครับ
ยิ่งใหญ่เนาะ
คือเท่าที่ผมสังเกตนะหลังจากที่ผมต้นเนี้ยผมใส่สารปรับปรุงดินเข้าไปเนี่ย
ครับ ครับ
ปกติเนี่ยไอ้พันธุ์เนี้ยลูกไม่ใหญ่
ครับ
แล้วปรากฏว่า แฟนผมยังบอกว่าเฮ้ยพ่อมันลูกมันโตขึ้นเยอะเลยนะ ลูกมันใหญ่จริงหลังจากเขาได้สารอาหารตรงนี้เข้าไป
ครับ ใหญ่จริงพี่ชาตินี่ดู
คือต้องยอมรับเลยว่าโตมาก
เดี๋ยวไปยกให้ดูลูกนี้ พี่น้องดู
ลูกใหญ่
นี่ดู
เป็นสายพันธุ์ที่ อาจจะไม่ดีเด่นในสายพันธุ์ของพวก
ครับ
มะเดื่อฝรั่งแต่ถ้าถามว่าคุณจะมีกินทุกวันดูดิ
ครับ ถูกต้องเลยพี่มีกินทุกวัน
มีกินทุกวัน
มีความสุขเดินไปชิมไป
มีกินทุกวัน
อ่ะเดี๋ยวเรามาล่ำลาพี่น้อง
ครับ
ถือว่าเป็นวันที่ ถ่ายคลิปแล้วมีความสุขมากได้ชิมในสิ่งที่แบบ เรียกว่า ปลอดภัยแล้วก็มีความสุข แล้วก็ความสุขของเจ้าของแปลงเจ้าของสวนด้วยนะเป็นการแบบนำเสนอที่ว่า มันเป็นเรื่องจริงอ่ะ
ก็ ครับ
นะ
คือมันเป็นชีวิตประจำวันที่เราทำอยู่
ครับ ครับอ่ะพี่ หลังจากที่ ทำมาเนี่ยแต่ก่อนบอกว่าไม่มีความรู้ในเรื่องของการทำเกษตรเลยแต่ที่นี่เดินพาพี่น้องเดินชมเนี่ย
ครับ
มันขัดกับ ความขัดกับสิ่งที่พี่บอกมาแล้วไม่เคยมีคนรู้แต่ว่าผลผลิตที่มันออกมาเนี่ยมันคนละเรื่องเลย
มัน ข้อที่หนึ่งเลย ผมพอมันเห็นผลผลิตปุ๊บผมมันก็จะได้แรงบันดาลใจเรา
ครับ
มันมีก็เรียกมีพลังบวก
ครับ
ทำให้เรา มีกำลังใจที่จะ เดินต่อคือผมถือหลักก็คืออย่าท้อมันเกษตรท้อไม่ได้จะทำไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วให้มันเรียนรู้คือเราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
เพราะว่าผมว่าความรู้มันก็เรียนรู้ไปได้เรื่อยๆแล้วก็ เผอิญผมก็โชคดีที่มา ได้เปิด YouTube มาเจออาจารย์พจน์
ครับ
มาเจอช่องบ่าวยุทธช่องหนึ่ง เกษตรกล้วยๆเนี่ยมันทำให้เราได้เติมความรู้เข้าไปแล้วก็ได้
ครับ อืม
ทดลองใช้และใช้จริงๆใช้ตัวนี้มาเข้าเดือนที่7เนี่ยสวนเนี้ยเดือนที่ 7แล้วก็แนะนำให้น้องๆที่ทำงานเก่าที่ผมเกษียณมาแล้ว
ครับ อืม ครับ ครับ
น้องก็มาขอปันไปใช้ บอกเอาไปเลยเอาไปใช้
เห็นบอกว่าเนาะ พี่ๆน้องๆที่เดินมาเที่ยวสวนนี่คือ ตะลึงเลย
<laughs> ครับมา
จากที่ว่าพื้นที่ตรงนี้
มันไม่มันเข้ามาแล้วมันร้อนอ่ะเดี๋ยวนี้มันเข้ามามันเย็น
ครับ อืม
มันเย็นเย็นโดย คือต้นไม้มันเขียว
ครับ
เขียวสดชื่น
ครับ
เข้ามามันเพลินจริงยอมรับมันเพลิน
ครับ
นะ
แล้วสิ่งที่พี่ทำมาทั้งหมดเนี่ย7 เดือนแล้ว พาพี่น้องเดินชมเนี่ยความรู้สึกของพี่ชาติตอนนี้คือได้อะไรครับพี่
ถามว่าได้อะไรได้ความอิ่มใจเรา
ครับ
อิ่มใจในการที่เรา จากที่บอกบ่าวยุทธไปตั้งแต่เริ่มต้นแล้วคือผมไม่มีความรู้เลย
ครับ
แล้วได้ความสุข
ครับ
ความสุขมันเกิดจาก เราลงมือทำด้วยที่ว่าเรียนรู้กับมัน
ครับ
ต้นไม้ทุกต้นมันก็คือเพื่อนผม
ครับ
มันสอนผมนะครับบางอย่างผมก็รู้ว่าบางอย่างมันยาก
อืม ครับ
โดยเฉพาะไม้เลื้อยๆอะไรพวกนี้มันยาก
อืม
มัน ลมมาเนี่ยมาแล้วเพี้ยมาแล้วผมก็ต้องไปศึกษามันเพี้ยมาแล้วอ๋อทำไมมันเป็นเพี้ยอ๋อลมมาปุ๊บมาแล้วเพี้ยอ่อนมาเกาะแล้ว
อ๋อ ครับ
วันนี้เราก็อยู่ว่างๆก็เดินล้างมันมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย
ก็แสดงว่า เป็นชาวสวนด้วยเป็นนักทดลองด้วย
ทดลองไปเรื่อย ทดลองไปเรื่อยครับมัน
อ๋อ
ไม่มีอะไรที่ สำเร็จหรอก
ครับ
ความสำเร็จจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเราลงมือทำ
ครับ
แล้วเราจะเห็นมัน
ครับ
เราจะเห็นมัน
แล้วความรู้สึกของแม่บ้านหรือของพี่การเป็นยังไงบ้างครับพี่
โอ้อันนั้น ก็เวลาใครมา วิการก็จะ พาไปเก็บวิการก็จะมีความสุขว่า ได้ให้เพราะวิการเป็นคนชอบให้
อืม
เอาไปทานนะไปทานนะคือแล้วเอาของที่มันดีมีประโยชน์เอาไปทานนะ
ครับ
เอาไปทานอะไรเงี้ยวิการก็จะมีความสุขกับการให้
นี่พี่น้อง สุขของการให้นะครับให้ก่อนได้รับ เนี่ย
เราไม่ต้องการ
ใช่ครับ
ผมบอกเลยผมอยู่กันสองคนผมไม่ต้องการอะไร
ครับผม
ไม่ต้องการอะไรจากใครทั้งสิ้น
ครับ
เอาไปเถอะทานไป
ครับ
ทานเราก็มีแค่นี้เราก็บอกว่าอย่างบอกตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าทำบุญให้กับดินเถอะ
ครับ
ทำบุญให้กับดินนะให้แม่ธรณีเราสมบูรณ์
อืม ครับ
พอสมบูรณ์ปุ๊บเขาก็ให้ทานเรามาเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยพี่น้องนะเขาเรียกว่า
เราให้
เลี้ยงดินเนาะ
<laughs>
ให้ดินเขาเลี้ยงพืช
ใช่
แล้วพืชก็จะมาเลี้ยงเรา
เลี้ยงเรา
วันนี้เราปลูกอยู่ปลูกกินพอหลังจากเหลืออยู่เหลือกินปุ๊บเราก็แบ่งปันให้กับเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง
แบ่งปัน ใช่
นะครับผมนี่ก็เป็นความสุขของ ผู้กองสุชาตินะที่มาแบ่งปันให้กับพี่น้องได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็ถอดบทเรียนไปด้วยกันสำหรับพี่น้องผู้ที่มีพื้นที่จำกัด
<laughs> ครับครับ ใช่
หรือพี่น้องผู้ที่ไม่มีพื้นที่ดินเลยแต่ก็ยังสามารถปลูกในกระถางได้
ปลูกได้กระถางเนี่ยตะกร้าง่ายๆเนี่ยตะกร้าเนี่ย
นะครับ ใช่ แล้วสุดท้ายคือเราได้ทั้งสุขภาพเราได้ทั้งทำบุญเราได้ทั้ง เพื่อนฝูงได้คือได้ทุกอย่างเลย
ครับครับ
นะมันจะกลับมาขึ้นมาสู่หาเราเนาะ
ครับครับ
อ่ะถ้าพี่น้องเห็นอยู่อยากมาเยี่ยมชมแปลงเนี่ยได้ไหมครับพี่
ได้ครับได้
แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนบอกพี่น้องนิดนึง
อยู่ที่เนี่ยนะตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ครับ ครับผมหรือไปไม่ฮอดจอดไม่ถึงมีช่องทางติดต่อไหมครับ
ก็โทรมาสอบถามทางก็ได้
ครับ
090
ครับ
523
ครับ
9227
ครับผมสุดท้ายครับอยากให้พี่สุชาติหรือว่าผู้กองสุชาติฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ที่จะเริ่มทำเกษตรหรือปลูกอยู่ปลูกกินหรือพี่น้องที่เกษียณแล้วอยากทำเกษตรเหมือนพี่สุชาติครับผมเชิญครับ
ก็ สิ่งแรกเลยก็คือเปิดใจรับมัน
ครับ
อันดับแรกคือเราถ้าเราทำกินด้วยมือเราแล้วโดยที่ใช้ สารอาหารให้กับพืชโดยที่มันไม่มีเคมี
ครับ
ไม่มียา
ครับ
เราก็จะดีต่อสุขภาพเราก่อนเอาสุขภาพเราเป็นตัวเกณฑ์ก่อน
ครับ ครับผม
นะครับก็คือกินอาหารให้เป็นยา
ครับ
พอกินอาหารเป็นยาสุขภาพเราก็จะดี
ครับผม
ให้เป็นกำลังใจได้เลยอย่าท้อ
ครับ
บางทีมันปลูกครั้งหนึ่งมันอาจจะไม่สำเร็จหรอก
ครับ
2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้งทำไปเถอะครับ
ครับผม
ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมัน จะค่อยๆเพิ่มพูน วิชาให้กับเราเอง
ครับผม
อย่าไปท้อมัน
ครับผม
นะครับ
อย่าไปท้อมันนะพี่น้องสำหรับผู้ที่เริ่มปลูกถึงไม่สำเร็จก็ศึกษาเรียนรู้ไป
อย่าไปท้อมัน อย่าไปท้อมัน
ยิ่งวันนี้เรามีตัวช่วยแล้วนั่นก็คือในเรื่องของดูแลเรื่องดิน
ใช่นี่แหละ นี่แหละครับ
และก็สิ่งที่นำมา ให้เราประสบความสำเร็จยิ่งมากยิ่งขึ้นนั่นคือ16พดของกรมพัฒนาที่ดินเนาะ
ครับแนะนำเลยครับผม
แนะนำเลยเนาะ
ขออนุญาตแนะนำว่า
ครับ
ติดตามอาจารย์พจน์
ครับ
นะครับท่านเอาความรู้องค์ความรู้ดีๆ
ครับ
ซึ่ง น้อยคนที่จะทำเหมือนท่าน
ครับผม
นะครับผมชื่นชมนะ
ครับ
ผมชื่นชมอาจารย์มากๆเลยว่า
ครับ
ทำเพื่อส่วนรวม ทำเพื่อส่วนรวมอย่าไปมองนะครับเรื่องการค้าอย่าไปมองครับ
ครับ
ผม ก็ซื้อสารปรับปรุงดินใช้เนี่ยแหละ
ครับ
ผมซื้อใช้แต่ว่าพอผมเปรียบเทียบราคาแล้ว มันฟ้ากับเหว
ครับผม
น้องมนุษย์กบมาหาผม บอกพี่ชาติ
อืม
ผมซื้อปุ๋ยกิโลละ40 บาท
อืม
พี่ชาติ ยกกระสอบเข้าไป เนี่ยกิโลละ5.50 บาท
อืม
น้องลองไปใช้ดู
ครับ
นะครับเนี่ยก็คือสิ่งที่มันแตกต่างกันสิ้นเชิง
ครับผม
มันแตกต่างกันสิ้นเชิงครับ
ครับ
<laughs> ก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองก่อน
ได้ ครับ
นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของแปลงสวนนะครับผู้กองสุชาติที่พาพี่น้องเดินชมเที่ยวสวนมีตั้งหลากหลายชนิดนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม
ครับ ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเก็บของกลับบ้านครับ
สวัสดี ครับผม <laughs> โอเคครับพี่ครับลาไปก่อนครับสวัสดีคร
<laughs> ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสัดีครับ
บ